สวัสดีคุณดูที่น่ารักทุกคนครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Voice Soldier นะครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการรับ skin ลูกซองมาใหม่นะครับผมเป็นลูกซองเอ่อ อัตราในการยิงและแม่นสองและความเร็ว reload ลบสองนะครับ magazine ลบหนึ่งนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะแจกเอ่อ หนึ่ง skin นะครับผมก็เป็น skin ลูกซองไฟนะครับตัวนี้เลยนะครับผมก็ มาใหม่เดี๋ยวผมจะแจกเอ่อ คนที่ได้มีสิทธิ์หนึ่งท่านเท่านั้นนะครับผมก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมแล้วก็ ดูคลิปให้จบด้วยนะครับผมแล้วก็ฝากกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของผมด้วยนะครับผม เนี่ย ใครที่พลาดกิจกรรมก็รอกิจกรรมมาใหม่ได้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยแล้วกันนะ จะได้ไม่ต้องพลาดกิจกรรมของผมนะครับผม ถ้าใครพลาดก็เริ่มเริ่มดูคลิปใหม่นะ แล้วก็ไปดูคลิปล่าสุดของผมนะที่ผมลงนะครับผมก็ฝากกดไลค์ด้วยนะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์ กดติดตาม กดไลค์ กด subscribe ด้วยนะครับผมไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ